Intro Yo bro มาแล้ววันนี้ Azar จีบสาว อี พี สิบเก้า วันนี้ก็สาวอะไรนะ เอ่อสาวผมสั้น ผมสั้นแบบว่ามีสไตล์หน่อยนะคนเนี้ย คนเนี้ย แล้วก็อีกคนนึงใครนะ สาวยุคเก้าสิบสาวแบบเก้าสิบสะสมไหมเนี่ย ตลับเทป เอ้ย ตลับ เอ้ย ตลับเมตร เอ้ย ไม่ใช่ เทป เทป สะสมเทป ฟังเพลง ไม่ใช่ตลับเมตร พูดผิด โทษที ทุกคนครับ ขอฝากเพจไอ้นี่หน่อย ฝากเพจ Facebook หน่อย อนาคตข้างหน้าน่าจะไปแบบว่า live stream ในเพจ Facebook นะทุกคน เอ่อ เพจ Facebook อ่ะ เดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันนะ ปึ๊บ ดีดนิ้วนะเป็นไง ดูเป็นทีเอ่อ ดูเป็นแบบ professional อะไรอย่างงี้ นั่นแหละ เข้าไปกดลงกดไลค์เพจหน่อยนะเอ้ยไม่ใช่กดไลค์ เอา ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้ กดติดตาม โอเคป่ะ เอาโอเคนะ นั่นแหละ อนาคตข้างหน้าน่าจะแบบว่าไป เอ่อ ไป live stream สดในเพจ Facebook นะโอเคนะทุกคน โอเค ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดลง กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หน่อยนะ โอเคนะ ไปดูนะ Azar จีบสาว อี พี สิบเก้า หนึ่ง สอง สาม ไป เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว เธอชื่อกิฟปะเนี่ย ไอ้กิฟหรือกิ๊ก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ
เธอหน้าเหมือนในคนที่เราแบบว่าเรามีไอจีด้วยเลย เธอชื่ออะไร อ่ะ
I'm not
เธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อไอติม
ไอติม เพื่อเรียกไอหรือว่าเพื่อเรียกติมอ่ะ
ติมไอติม
อ๋อไอติม อยากชื่อน่ารักน่ารักบางจังเลยอ่ะแบบอยากเกิดมาชื่อน่ารักเหมือนเธออะ
ชื่อนี่ดิ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโบ
ชื่อเหมือนหมาเลย
ชื่อแบบไอโบไอโบมานี่แบบเนี้ย
อย่าบอกนะหมาเธอชื่อโบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอดำแบบนี้ก็ได้ไอดำ
ไอ้ดำหมาเธอชื่อดำเหรอ
ไม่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 
เธออยู่กับใครเนี่ย
อยู่คนเดียวดิ
อยู่คนเดียว เธอดูไอ้นี่มากเลยนะเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
แบบว่ามีสไตล์อ่ะมีสไตล์อ่ะ
ทำไมแล้วไงอะ
อ้าวก็เท่ไง
ก็เท่เท่แล้วไม่ดีเหรอ
อ้าวก็ดีไงก็เราชมเธอแล้วเนี่ยอ้าวชมไม่ได้เหรอเนี่ย
อะไร ก็เป็นแบบเนี้ยก็แล้วไงใครจะทำไมแล้วไง
อ๋อ ไม่ก็เราก็ก็ไม่ทำไมหรอกก็เราบอกว่าเธอเท่ไงเราจะสื่อว่าเธอเท่
ก็ขอบคุณปรเมศ
โอ้โหเรียกชื่อเลย
ชื่อเหมือนเพื่อนกันเลย
ล่ะเพื่อนเธอ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
เราสิบแปด
เราสิบเก้าเว้ย
สิบเก้าเหรอ ชอบรุ่นน้องไหม
ไม่ชอบ
อ๋อครับ มันอยู่ที่นี่หรือเปล่าเธออยู่ที่เบ้าหน้าหรือเปล่าว่าใครมาถามน่ะ
ไม่เกี่ยว
ชื่อชอบรุ่นเดียวกันหรือว่ารุ่นพี่อ่ะ รุ่นพี่แน่นอน
นั่นพี่
นั่นนี่ทำไมแบบดูแลดี take care อย่างงี้เหรอ
กูปัญญาอ่อนแล้วกูยังหาคนที่ปัญญาอ่อนมาอยู่กับกูเหรอไม่ได้นะ
อ๋อ อ้าวเธอจะบอกว่าเราปัญญาอ่อนเหรอเนี่ย
นายก็ไม่ได้ดูมีสาระอะไรนี่
โอ้โห แรงเกินเธอบางทีอ่ะ
เอาก็เราพูดตรงๆไอ้เหี้ยกูพูดตรงกูก็ผิดอีก เราก็ไม่ได้มีสาระเห็นไหม
เธอจะเธอบอกว่าเราไม่มีสาระใช่ไหม เรามีสาระนะเว้ย
สาระอะไรสาระเลวสาระเนหรือว่าอะไร
เรามีสาระจริงๆเรามีความรู้
สาระ เราไม่มีไง
เรามีความรู้ว่าอ่า วันนี้มีคนติดโควิดเจ็ดร้อยกว่าคน
เราไม่รู้ไง
ก็นี่ไงเราเห็นไหมเราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเธอเธอไม่มีสาระเรามีสาระแล้วทีเนี้ยคู่บวกคู่ลบมาเจอกันมันก็สม่ำเสมอแล้ว
วันนี้เราเล่นพับจีเรายังไม่ได้ที่หนึ่งเลยเออ
เธอเปลี่ยนเรื่องแล้วเนี่ย
แค่เนี้ย สาระเราในวันเนี้ยแม่ง
เธอมีแฟนหรือยังอ่ะ
ไอ้สัสไม่มีทำไมทำไมต้องมีแฟน
เอ้า
ทำไมต้องถาม ถ้ากูรู้ว่าไม่มีแฟนยังไงกูเฮียกูถามตัวเองทุกวันนี่อะไรทำไมกูไม่มีแฟน
เอ้า ครับอะไรนะ
ไม่มีอะไร
อ๋อ เอ่อ รับยังไงดีวะเนี่ย
ไม่ความจริงนะ
มีคนมาจีบบ้างไหม
จีบแบบไหนอะ
อ้าวมีแบบไหนบ้างอ่ะ
ไม่มี
เอ้า ไม่มี
มีมันมีได้ไหมแฟนมันมีได้แต่แบบมันไม่ใช่ไงใครใครใครสอนให้นายทำผมตรงเนี้ย
ไม่มีหรอกเราไม่ได้ไปตัดเนี่ยทำไมอ่ะเธอไม่เข้าอ่ะ
เหมือนเนี่ยเหมือน เหมือนแฟนเพื่อนเราอะ
เอาจริงนะเธอเราเหมือนทุกคนเลยอ่ะตอนเนี้ยชีวิตเนี้ย เราเหมือนทุกคนอ่ะ
เหมือนเหมือนแฟนเพื่อนเราแต่แฟนเพื่อนเราไม่ไม่เป็นแบบนี้
ไม่เดี๋ยวเธอเราเพิ่งเจอกันเองเธอรู้เหรอว่าเราเป็นยังไงเนี่ย
ใช่ไหมคือ
เออเธอรีบตัดสินคนที่ภายนอกอ่ะเธอเธออะ
ก็แบบไม่ได้เหมือนเป๊ะไงไม่
เธอตัดสินคนที่ภายนอกอะเนี่ย
นายคุยกับเรานายตัดสินเราที่ภายนอกไหม
ไม่ เราติดไอเราตัดสินเธอที่จิตใจ
รู้เหรอจิตใจกูยังไงอะเออ
ก็ยังไม่รู้ไงเธอเราก็ต้องคุยกันไปเรื่อยๆไงเราถึงจะรู้ว่าจิตใจลึกๆเธอเป็นยังไง
รู้เหรอจิตใจกูเป็นไงอะจิตใจกูเหี้ยมากเลยนะ
ล่อ เธออาจจะพูดให้ตัวเองดูแย่แต่อ่าคนอื่นเขาอาจจะแบบว่าเห็นว่าเธอดูดีก็ได้
ไม่ใช่นะคนอื่นเขาก็อาจจะแบบแย่อันนี้แย่แบบนี้ก็ได้
ทำไมอ่ะ
นายคุยกับเราเพราะเราหน้าสดหรือเปล่า
วะ หน้าสด
เออ
อันนี้เธอหน้าสดเหรอ
ใช่ไง โหสดกว่านี้หาที่ไหนได้
เราก็หน้าสดเหมือนกัน เธอมีสเปคไหมส
อืมไม่มัน
เปคผู้ชายน่ะ
มีนะ
มี เป็นไงขาวตีเอ่อ
สูง
สูง เธอสูงเท่าไหร่
เราสูงร้อยหกสิบสาม
ร้อยหกสาม ถ้าร้อยหกสี่เนี่ยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ห่างกันเป็นเดียวเพื่อ
ต้องหาต้องประมาณเท่าไหร่เลขเจ็ดใช่ไหมร้อยเจ็ดอย่างนี้เหรอร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยร้อยเจ็ดสิบไม่เอาอืม
เอา เธอจะเอาเป็ดเหรอ
ใช่
เธอต้องหานักบาสแล้วแหละงั้นอ่ะ
นายก็รู้ว่าเราชอบดูบาสแล้วเราก็แบบนักบาสมันสูงสูงใช่ไหมเราก็ชอบเราชอบนักบาสด้วย
อ๋อ อ๋อ
ก็ชอบดูบาสด้วย
ดูบาส เธอต้องแบบว่า อ่าผิวสีได้ไหมไอ้ยผิวสีแบบว่าถัก dreadlock งี้เหรอหรือยังไง
เห็นล็อกได้ผิวสีไม่สีไม่เป็นไร
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเราจะถัก dreadlock พอดีเลยเธอรอจบไปนี่ก่อนละกันนะจบปีสามก่อนละกันนะเดี๋ยวไปมหาลัยเดี๋ยวถัก dreadlock เลย
นายนี่นาย นายเปลี่ยนเสียงก่อน
บูลลี่แล้วเนี่ย บูลลี่แล้วเนี่ยเธอโซเชียลมันแรงนะเว้ยเธอพูดอะไรพูดจาอะไรระวังหน่อย
เอา
เธอบูลลี่อ่ะ ทำไมอ่ะเสียงเรามาทำไมอ่ะเราก็ว่า
มันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
มันก็น่ารำคาญดีนะเราว่า
ใช่มันน่ารำคาญไง
แหมถ้ามันเลือกได้เธอเราก็เลือกแล้วแหละมันเลือกไม่ได้
เสียงเรามันยังไม่เข้ากับตัวเราเลยเว้ย
เราก็เข้าดีนะเธอเธอก้าวร้าวอ่ะมันก็อย่างนี้แหละประมาณนี้แหละ
หนวดเรายังเยอะกว่าหนวดนายเลย
เออเธอหนวดเยอะกว่าเราอีก ทำไมวะ เธออยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
เราอยู่เนี่ยอยู่บุรีรัมย์ปาละเมศ
อ่า
ชื่อชื่อเล่นว่าอะไร
ครับ ชื่อชื่อถุงปุ๋ย
ทุงปุ๋ย
ใช่ถุงปุ๋ย ชื่อเหมือนหมาปะ
ไม่เหมือนไม่มีใครไม่มีใครตั้งของถุงปุ๋ยอะ
<laughs> มาเล่นชื่อม่อนชื่อม่อนชื่อม่อน
ทำไมอะไรใครเขาให้นายใส่เสื้อแบบนั้นอะ
เอ้า เธอ
เรียบร้อยลืมไป cover เรียบร้อย cover เป็นคนเรียบร้อยลืมไป
เธออคติอะไรกับเราเนี่ยเธอบูลลี่เราทุกอย่างเลยเนี่ย
เราก็แค่ทักท้วงเผื่ออะไรๆมันจะดีขึ้น
อะไรโอ้โหเธอจะบอกว่าตอนนี้เราแย่เหรอเนี่ย
ก็ไม่ได้แย่อะไรก็อืม นายก็ดูเรียบร้อยดี
เธอฝืน
นายดูเรียบร้อยเห็นไหมทรงผมนายยังเรียบร้อยเราเรายังไม่เคยทำเดี๋ยวเราลองทำเรียบร้อยแบบนายดู
เหรอวะ
ได้ไหมวะ
เราอยากกลับไปอยู่บางระจันไง เรานึกถึง
เออ
เรานึกถึงเพื่อนๆเราอะเธอที่เราแบบขี่ควายแล้วไปฟันคนอะไรเงี้ย